ฮึบแซนด์วิชกระเทียมชีสค่ะ
แซนด์วิชกระเทียมชีส เมนูแซนด์วิชที่ทำกินเองได้ง่ายๆที่บ้าน แถมยังอร่อยฟินไม่มีเบื่อ
สุดยอด
เริ่มจากการผสมเนยจืดกับกระเทียมขูด พาสเล่ พริกไทยและพาร์เมซานชีส คนให้เข้ากัน
ฮึบขนมปังฟาร์มเฮ้าส์ Royal Bread โอ้ว้าว ขนมปังฟาร์มเฮ้าส์ Royal Bread แผ่นหนา เนื้อนุ่มนุ่ม หอมเนยค่ะ
ทาเนยบนขนมปังไว้ด้านหนึ่ง มอสซาเรลล่าชีสไว้ตรงกลาง จากนั้นใส่เชดดาร์ชีส นำไปย่างในกระทะด้วยไฟกลางค่อนข้างอ่อน กลับด้านให้สุกกรอบทั้งสองด้าน รอจนชีสละลาย ตักใส่จานหั่นพร้อมเสิร์ฟ เพียงเท่านี้ก็ได้แซนด์วิชกระเทียมชีสยืดๆที่อร่อยและดูดี น่าทานมากๆเลยค่ะ Easy Yummy อร่อยง่ายๆค่ะ
สุดยอด